บอร์ด ไฟซ้อมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ครับวันนี้จะมารีวิวบอร์ดไฟซ้อมนะครับ เป็นบอร์ดไฟซ้อมรถแข่งนะครับ เราเอาไว้จับเวลา 60 ฟุตนะครับ เวลาออกตัวนะครับ เดี๋ยวพามาดูกันนะครับ ว่าการทำงานเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ยังไม่ได้ประกอบนะครับ เป็นบอร์ดนะครับ เพิ่งเขียนเสร็จนะครับ เราไปดูกันนะฮะ ก็ในวงจรก็จะมีไฟเข้านะครับ เป็นไฟ 12 โวลต์นะครับ สามารถใช้หม้อแปลงหรือใช้แบตเตอรี่ก็ได้นะครับขนาด 12 โวลต์นะครับ ในส่วนประกอบของบอร์ดนะครับ ก็จะมี ไฟบอกเวลานะครับ หน้าจอบอกเวลานะครับ ว่ารถเราวิ่งได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ เวลาที่วิ่งได้นะครับ ก็จะมาจากเซ็นเซอร์ 2 ตัวนะครับ ก็มาดูต่อนะครับ เซ็นเซอร์ก็จะมี เซ็นเซอร์ออกตัวนะครับ เซ็นเซอร์จับตอนออกตัวนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นเซ็นเซอร์ ปลายเส้นนะครับ รถเรานะครับ วิ่งผ่านเซ็นเซอร์ตัวแรกนะครับ เป็นเซ็นเซอร์ตัวที่ 2 ก็จะตัดนะครับ แล้วส่งเวลาที่เราทำได้นะครับ มายัง scoreboard หรือหน้าจอบอกเวลานะครับ เมื่อผ่านไปแล้วนะครับ เราอยากเริ่มใหม่นะครับ เราอยากเซตศูนย์นะครับ ก็จะเป็น ปุ่มตัวนี้นะครับ โดยปุ่มตัวนี้ยังไม่ได้ซื้อสวิตช์ reset นะครับ มาต่อที่จุดนี้นะครับเขาเรียกว่าต่อสวิตช์ reset ใส่นะครับ แต่เราก็ทำปุ่มไว้นะครับ ก็กดตัวนี้นะครับ มันก็จะเซตศูนย์เพื่อให้เราออกตัวใหม่อีกครั้งนะครับ ออกตัวปุ๊บ วิ่งมาถึงปลายเส้นเส้นก็จะตัด นะครับ แล้วก็เวลาก็จะส่งมายัง scoreboard นะครับ ก็วันนี้ก็ขอมารีวิว นะครับ คลิป สำหรับบอร์ด ไฟซ้อมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงแล้วจะลองทดสอบให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวใหม่อีกครั้งนะครับใน EP ต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับ